เหลืออีกสามหมุนขอส่งท้ายสวยๆหน่อยจาน เย็ดเป็ดหกร้อยเออ นั่น ดอกนี้รักก็อาย่อย โอเคเลยนะครับพี่กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับกระผมช่องน้องใหม่ อาย่อยชาแนล ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเพื่อนๆ อยู่กับเกมนักเตะนะฮะ นักเตะ Shaolin Soccer Soccer เส้าหลิน โอ้ยเนาะ กำเงินมาหมื่นหนึ่ง เอาคือเล่าแตก กำเงินมาหมื่นหนึ่งนะครับ เริ่มต้นที่ bet ห้าสิบ เดี๋ยวผมจะเล่นค่อยๆไล่ bet ขึ้นไปนะพี่น้อง เปิดไปสามสิบหมุนนะครับ ตามสูตรผม auto turbo เรียบร้อย ลุย ชัวชัว เกมนี้แตกนอกก็ได้แตกในก็ดีนะพี่น้องโดยส่วนตัวผมผมรักเกมนี้นะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาได้อยู่นะฮะพี่น้อง ไป โชะ โชะเนื้อ เออเอาสี่แถวจังไดดอกนี่ โป๊ะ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  สามร้อยโอเคอยู่ ไปต่อค่ะ เออ ยั่ว ไป เออไป โชะ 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 โอ้โหดอกนี้ซุปเปอร์แน่นอนนะครับ พี่น้อง bet ห้าสิบดูดิลงเท่าไหร่ลงเท่าไหร่ super mega แน่นอนพี่น้อง ห้าแถวแบบนี้ก็สี่พันละครับ ไปต่อค่ะ ได้มาสามพันกว่าแล้วบ่พอดอกเด้อ ยุคสมัยแบบนี้ยุคลุงแบบนี้บอกเลย ถ้าไม่ได้หมื่นหนึ่งผมไม่เลิกอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นรวมทุนเป็นสองหมื่นผม ผมไม่จบกับผมอ่ะ เอาใส่ bet ไปร้อยหนึ่งแล้วผม สามสิบหมุนเหมือนเดิมครับพี่น้องตามสูตรผมครับ อือดอกนี่ยังไง หกร้อย อ่ะชัว ขอเน่ขอ scatter เน่ขอสักสามตัวขอสักสามตัวมันหาบ่ยากดอก อุ้ยดอกนี้ พี่น้อง อู้ถ้าเป็นตัวแพงนะ รู้เรื่องเลยพี่น้อง อือ ยั่ว ขออีกแน่ไอ้ โอ้ยทรงคือแข็งแข็งพี่น้อง จะว่าแข็งก็แข็งไม่แข็งก็ไม่แข็ง หมดรอบนี้ผมไปร้อยห้าสิบนะผมจะไต่ขึ้นไปทีละห้าสิบบาทนะพี่น้อง ทุนเราพอมีอยู่นะพี่น้อง อือ ไปร้อยห้าสิบเลย <coughs> โอ้ย อากาศแบบนี้ ทรงสีไข่จังไหนบูหูบุ อือ โอ้ย หา scatter บ่นี่เพิ่นหานานแฮงเมื่อกี้เออ อือ เอา ขอแน่จ้าอย่าเข้มหลาย กินน้ำตาลหลายๆแน่ เออเฮ็ดบาปผมหลายเถาะ นั่น นั่น ดอกนี้สองร้อย ไม่เป็นไร ชั่ว ชั่ว โอ้ bet ร้อยห้าสิบรอบนี้ไม่ work เลย กำไรหายหมดเลยพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดบาปได้เว้ย เอาอีกเนี่ย เดี๋ยวใส่ bet สองร้อยเลย รอบนี้สองร้อยถ้า scatter ไม่ลงสามตัวนะ ไม่เข้าฟรีนะ ผมไป max bet เลย แม่งหนหวยแล้ว แม่งขาดแถวแรก ไม่เป็นไรพี่น้อง ร้อยหกสิบดอกนี้ อือ อือ ขอเนี่ย ขอ free game หน่อย อุ้ย เล่นมาตั้งจน โอ้ย ผมว่าแล้ว เนี่ยครับ ผมจะเลือกสิบหมุนนะพี่น้อง ผมว่าถ้าต่ำกว่านี้มันความเสี่ยงมันเยอะนะครับ สิบหมุนกำลังดีนะพี่น้อง แต่แล้วแต่คนชอบนะครับ ผม ผมว่าสิบหมุนมันกำลังดีสำหรับผมนะพี่น้อง มาเลย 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 เอโรนล้นทั้งเกมนี่หว่า นั่น ดอกนี้เท่าไหร่ พันแปดพี่น้อง ดอกนี้สองร้อยแปดสิบเหลืออีกหกหมุนได้อยู่ได้อยู่ สามร้อยยี่สิบ ปาด ดอกนี้ แปดดอกนี้พี่น้อง ไปต่อค่ะ เหลืออีกสามหมุนขอส่งท้ายสวยๆหน่อยจาน เย็ดเป็ดหกร้อย อื้อ นั่น ดอกนี้รักก็อาย่อย โอเคเลยนะครับพี่ เหลืออีกหมุนหนึ่งเพอเพอมันว่ามันมีอีกนะนี่ เอาเอาให้อีกเนี่ยจาน อีกไม่หนึ่ง เอ้ย ร้อยยี่สิบไม่เป็นไร โอเคเลย โอเคเลย ได้เป้าแล้วพี่น้อง แนะนำเลยนะพี่นะ เกมนี้เส้าหลิน bet สองร้อยได้มาหมื่นสี่ เข้า free game ได้มาหมื่นสี่แปดร้อยพี่น้องแนะนำเลยนะฮะ อุ้ย เอาอีกเบิ่งแหน่จังหน่อยนะ ที่หาหมุนนั่งเถื่อมันก็สิลงอีกอยู่เด้ โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราอยู่ใน safe zone แล้วผมตั้งเป้าจะเอา จะเอากำไรหนึ่งหมื่นนะพี่นะ ถึงมันไม่ได้ไม่เป็นไรพี่ โอเคเลยนะพี่ ผมแนะนำเลยนะฮะ เกมนี้ Shaolin Soccer นะฮะ จากค่าย พี จี นะฮะ ค่ายเกมที่ผมเล่นอยู่ผมจะปักหมุดไว้ข้างล่างคลิปนะครับ แนะนำเลยนะฮะ ผมขออนุญาตไปถอนตังก่อนด้วยพี่น้อง ก่อนจะจากไปวันนี้ขอฝากเนื้อฝากตัวให้ช่องน้องใหม่ อาหย่อย ชาแนล กด subscribe ให้ผมหน่อยเด้อ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้อง กราบสวัสดีครับ